รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สหกรณ์คือเจ้าของร่วมกัน สมัครสมานสามัคคีจุนเจือ ทุ่มแรงงานเทแรงใจช่วยเหลือ พวกเรามีพลังใจเหลือเฟือ ช่วยกันคิดเพื่ออนาคตของเรา สหกรณ์เราทำงานร่วมกัน ทั้งเธอและฉันมุ่งมั่นพัฒนา
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับการที่เราจะเข้าไปเป็นหนึ่งในสมาชิกของสหกรณ์นะครับด้วยความสมัครใจเปิดใจแล้วก็เปิดกว้างนะครับเพื่อที่จะดำเนินกิจกรรมร่วมกันแล้วก็สามารถช่วยเหลือซึ่งกันและกันได้โดยไม่สร้างความเดือดร้อนให้กับสมาชิกท่านอื่นนะครับตรงนี้ครับถือว่าเป็นหนึ่งในหลักการสำคัญของหลักการสหกรณ์ครับแล้วก็ขอต้อนรับท่านผู้ชมนะครับเข้าสู่รายการสหกรณ์ยุคใหม่ก้าวไกลพัฒนานะครับที่เราจะเจอกันเป็นประจำแบบนี้ครับทุกเช้าวันพุธตั้งแต่ตีห้าครึ่งเป็นต้นไปนะครับทางช่องสิบเอ็ดครับวันนี้ครับผมมาอยู่ที่นิคมสหกรณ์ทับเสลาในจังหวัดอุทัยธานีนะครับซึ่งวันนี้ครับเราก็จะมาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของการปลูกเมล็ดพันธุ์ถั่วเขียวที่ได้คุณภาพนะครับซึ่งเรื่องนี้นะครับถือว่าจะเป็นประโยชน์อย่างยิ่งนะครับเพราะว่าเราจะได้เมล็ดพันธุ์ถั่วเขียวนอกจากเรื่องของคุณภาพแล้วนะครับยังมีปริมาณที่เหมาะสมสอดคล้องกับความต้องการของตลาดอีกด้วยนะครับซึ่งเชื่อเหลือเกินครับว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับสมาชิกสหกรณ์ทั่วประเทศอย่างแน่นอนนะครับก่อนที่เราจะไปติดตามรับชมรายละเอียดของเรื่องนี้กันนะครับผมมีตัวอย่างบางช่วงบางตอนให้ได้ชมกันก่อนรวมไปถึงเราจะไปต่อกันที่กิจกรรมดีๆนะครับที่ขบวนการสหกรณ์จัดทำขึ้นเพื่อเทิดพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวครับ
การพัฒนาคุณภาพชีวิตและการอยู่ร่วมกันฉันพี่น้องที่แสดงออกด้วยการทำงานร่วมกันเพื่อสร้างสรรค์ชีวิตที่ดีขึ้นสำหรับตนเองและชุมชนเป็นหัวใจการดำเนินงานสหกรณ์เครดิตยูเนียนค่ะ และในสัปดาห์นี้นะคะทางรายการจะพาคุณผู้ชมไปทำความรู้จักกับสหกรณ์เครดิตยูเนียนฉัตรหลวงจำกัดไม่ใกล้ไม่ไกลอยู่เขตมีนบุรีกรุงเทพมหานครนี่เองค่ะ
ตัวของสหกรณ์เองนะคะก็นำแนวทางนั้นเนี่ยเข้ามาใช้กับสหกรณ์นะคะแล้วก็ได้แนะนำสมาชิกไปในส่วนของการทำบัญชีครัวเรือนตรงจุดนั้นลงสมุดรายรับรายจ่ายในครัวเรือนของทุกวันนะคะตัวสมาชิกได้อะไรบ้างในเมื่อที่ว่าทำบัญชีครัวเรือนตรงจุดนี้แล้ว หลังจากที่ทำบัญชีครัวเรือนตรงจุดนั้นเนี่ยสมาชิกก็มีเงินส่วนหนึ่งที่จะมาเก็บออมกับสหกรณ์เพื่อที่จะ บั้นปลายเนี่ยให้เงินตัวนั้นกลับมาเลี้ยงดูตัวเอง ตัวสมาชิกเองก็จะได้ไม่ไม่เป็นภาระให้กับให้กับประเทศของเรานะคะ
ไปขอความช่วยเหลือคนอื่น เนื่องจากใน ชุมชนเนี่ยมีปัญหามากมาย อย่างเช่นเรื่องของ infrastructure ในเรื่องของการศึกษาเรื่องของเศรษฐกิจมีหนี้เรื่องระบบมากมายนะครับ ก็ไปเสร็จตอนหลังก็ ไม่สามารถ ช่วยเหลือเราได้มากนักนอกจากเสียค่าใช้จ่าย อยู่มาวันหนึ่ง จึงได้ <coughs> ฟังแนวพระราชดำริระเบิดจากภายใน เพราะฉะนั้นผมก็เลยเริ่มที่จะมาอาศัย คนในชุมชน เพื่อที่จะมาเริ่มต้นพัฒนาในชุมชนของตนเอง จึงเกิดเป็นชุมชนฉัตรหลวงขึ้นมา แล้วหลังจากนั้นก็ก่อร่างสร้างตัวตามหลักพึ่งตนเองและ ช่วยเหลือผู้อื่นตั้งเป็นสหกรณ์เครดิตยูเนียนขึ้นมาครับ
คุณผู้ชมคะ สหกรณ์แห่งนี้เกิดขึ้นได้ เนื่องจากได้เล็งเห็นถึงปัญหาที่เกิดขึ้นภายในชุมชน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องไฟฟ้า ประปา การศึกษา เศรษฐกิจ สมาชิกในชุมชนเป็นหนี้ทั้งในและนอกระบบ ปัญหาสิ่งแวดล้อมรอบๆชุมชน ปัญหาด้านจริยธรรม ประเพณี รวมทั้งปัญหาด้านสาธารณสุขของชุมชนเอง ดังนั้นคนในชุมชนจึงมีแนวคิดที่จะรวมตัวกันขึ้นด้วยการน้อมนำเอาพระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ในเรื่องของการระเบิดจากภายใน รวมถึงหลักการเข้าใจเข้าถึงพัฒนา คุณผู้ชมคะ สหกรณ์เครดิตยูเนียนฉัตรหลวงนี้ ถือเป็นสหกรณ์ประเภทเครดิตยูเนียนที่แรกของมีนบุรี และอาจจะเป็นที่แรกของประเทศที่เกิดใหม่ อีกทั้งยังได้รับการรับรองมาตรฐานสหกรณ์จากกรมส่งเสริมสหกรณ์ กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ เป็นการการันตีคุณภาพของสหกรณ์อีกด้วยค่ะ วันนี้สมาชิกสหกรณ์ทุกคนจึงมีรอยยิ้ม มีความสุข มีความมั่นคงปลอดภัย บนพื้นฐานของความเป็นอยู่ที่พอเพียงอย่างยั่งยืนค่ะ
ท่านผู้ชมที่เคารพครับในมือที่ผมถือเนี่ย แต่ท่านอาจจะไม่รู้จัก หรืออาจจะไม่คุ้นเคย อันนี้เป็นฝักของเมล็ดถั่วเขียวครับ เมล็ดถั่วเขียวที่ภายในมีเม็ดสีเขียวๆซึ่งหลายคนที่ไม่ได้คุ้นเคยกับถั่วเขียวหรือพวกเราที่อยู่ในเมืองก็อาจจะรู้จักแค่เป็นเมล็ดพันธุ์สีเขียวที่เรามาต้มน้ำตาลหรืออย่างมากก็เอามาเพาะถั่วงอก ผมขอเรียนนะครับว่าถั่วเขียววันนี้เนี่ย จากที่เมื่อ ยี่สิบ กว่าปีที่แล้วที่ผมอยู่ในโครงการที่จะพัฒนาการผลิตหรือทำขยายการปลูกพืชครั้งที่สองหลังนาเนี่ยถั่วเขียวเป็นพืชหนึ่งที่ใช้มาโดยตลอดเมื่อประมาณ ยี่สิบห้า ปีที่แล้วทุกโครงการชลประทาน แต่ปัจจุบันนี้ถั่วเขียวหายไปจากระบบของการปลูกพืชครั้งที่สองในนาปรัง กลายเป็นว่าพี่น้องหลังจากเก็บเกี่ยวข้าวนาปีแล้วก็ทำนาปรังมาโดยตลอด ที่ผ่านมาการระบาดทำลายของเพลี้ยกระโดดสีน้ำตาลก็อันเหตุสำคัญมากเลยก็คือ เพลี้ยเองมีอาหารอยู่ตลอดระยะเวลา ช่วงนาปีก็มีอาหารกินมีวงจรชีวิตที่เจริญเติบโตและขยายพันธุ์ได้ ในขณะที่พอถึงเข้าช่วงนาแล้ง เพี้ยกระโดดก็ยังมีอาหารกินอีก สมัยเดิมเมื่อ ยี่สิบห้า ปี สามสิบ ปีที่ผ่านมาที่ผมรับราชการอยู่ที่นครสวรรค์เรามีโครงการส่งเสริมการปลูกพืชครั้งที่สองหลังนาเป็นผู้พืชตระกูลถั่วถั่วเขียวถั่วลิสงหรือแม้แต่ถั่วเหลือง นั่นคือความสำเร็จของการจัดระบบการทำนาของพี่น้องเกษตรกรที่ผ่านมา แต่เมื่อสถานการณ์เปลี่ยน มีการทำนามากขึ้นจำนวนครั้งการทำนามากขึ้นมีแหล่งอาหารให้กับเพี้ยกระโดดมากขึ้นการระบาดทำลายของศัตรูข้าวโดยเฉพาะยิ่งเพี้ยกระโดดสีน้ำตาลซึ่งปัจจุบันมีการขยายตัวอย่างรวดเร็วก่อให้เกิดความเสียหายมากมายเนี่ยรัฐบาลจึงได้มีจัดโครงการที่โครงการจัดระบบการปลูกข้าวขึ้นที่กระทรวงเกษตรเป็นผู้ดำเนินการโครงการ แต่ปัญหาสำคัญที่ตามมาคือแล้วจะเอาเมล็ดพันธุ์ถั่วเขียวที่ไหนให้พี่น้องไปปลูก วันนี้ผมมานั่งอยู่บริเวณพื้นที่ที่มีการเก็บเกี่ยวเมล็ดพันธุ์ถั่วเขียว ในจังหวัดอุทัยธานี การที่ผมให้สมาชิกสหกรณ์เข้าร่วมโครงการนี้เนี่ยผมวัตถุประสงค์หลักๆมากก็คือต้องการให้สหกรณ์นั้นมีความชำนาญมีความเข้าใจหลักการผลิตเมล็ดพันธุ์ถั่วเขียวพันธุ์ดีว่าต้องมีหลักการจัดการยังไงบ้างทางวิชาการ สร้างความคุ้นเคยสร้างความชำนาญในขณะเดียวกันเขาใช้ศักยภาพของสหกรณ์ เข้าไปช่วยเหลือในการที่จะผลิตเมล็ดพันธุ์ป้อนเข้าสู่โครงการในการนำไปใช้ประโยชน์ผมก็เรียนนะครับว่าในรายละเอียดการทำงานเรื่องนี้นั้นเรามีรายละเอียดค่อนข้างเยอะ สำคัญที่สุดก็คือความเอาใจใส่ทางวิชาการผมเรียนฝากสมาชิกสหกรณ์ทุกท่านที่ชมรายการอยู่นะครับ ว่าการสหกรณ์นั้นไม่ใช่รวมกันเพื่อไปขายจำหน่ายผลผลิตหรือไปหาซื้อปัจจัยการผลิตราคาถูกๆมา ขาดขั้นตอนสำคัญที่สุดคือขั้นตอนการพัฒนาทางวิชาการในการผลิตการพัฒนาประสิทธิภาพการผลิตซึ่งขั้นตอนนี้สำคัญมากครับผมอยากดูรายละเอียดนะครับว่าภายใต้โครงการจัดระบบการปลูกข้าวที่กรมส่งเสริมสหกรณ์เข้าไปดำเนินโครงการในการจัดการให้มีการผลิตเมล็ดพันธุ์ดีเพื่อป้อนเข้าสู่โครงการนั้นเราเตรียมการอย่างไรบ้างและที่สำคัญที่สุดนะครับ <coughs> เมล็ดพันธุ์ที่เราใช้นั้นเป็นชั้นคุณภาพแล้วหลังจากโครงการสิ้นสุดสามปีไปแล้วผมก็หวังว่าพี่น้องสมาชิกสหกรณ์ที่เข้าร่วมโครงการจะมีความรู้ความสามารถและความเข้าใจในการที่จะเป็นสหกรณ์ผู้ผลิตเมล็ดพันธุ์ดีที่ได้รับการเชื่อถือและยอมรับในการที่จะนำไปใช้ทั้งประเทศครับ
ครับอย่างที่ได้เรียนท่านผู้ชมไว้ตั้งแต่ตอนแรกนะครับว่าทุกวันนี้นะครับเกษตรกรในหลายพื้นที่ทั่วประเทศยังขาดแคลนในเรื่องของเมล็ดพันธุ์ถั่วเขียวที่มีคุณภาพนะครับและปริมาณที่มีอยู่นั้นก็ยังไม่เพียงพอกับความต้องการของตลาดด้วยนะครับเพราะฉะนั้นกรมส่งเสริมสหกรณ์ก็จะเข้าไปดูแลเกี่ยวกับโครงการผลิตเมล็ดพันธุ์ถั่วเขียวที่มีคุณภาพและตรงกับความต้องการของตลาดนะครับเราจะพูดคุยเกี่ยวกับโครงการและก็รายละเอียดในเรื่องนี้นะครับซึ่งยังมีรายละเอียดที่ซ่อนอยู่มากมายและก็น่าสนใจเลยทีเดียวนะครับวันนี้ผมมีผู้ร่วมรายการอีกสามท่านด้วยกันนะครับที่อยู่ที่นี่นะครับที่นิคมสหกรณ์ทับเสลาในจังหวัดอุทัยธานีนะครับขอแนะนำทีละท่านก่อนนะครับท่านแรกที่นั่งอยู่ข้างๆผมครับท่านอธิบดีกรมส่งเสริมสหกรณ์นะครับท่านสมชายชาญณรงค์กุลนะครับส่วนท่านที่สองนะครับท่านเป็น ผู้เชี่ยวชาญสำนักเมล็ดพันธุ์ข้าวนะครับท่านเป็นผู้เชี่ยวชาญจากสำนักเมล็ดพันธุ์ข้าวนะครับคุณสมมาตรจงวนิชมาจากกรมการข้าวนะครับส่วนท่านสุดท้ายครับท่านเป็นผู้อำนวยการศูนย์วิจัยและพัฒนาการเกษตรพิษณุโลกจากกรมวิชาการเกษตรนะครับผอ.กัลยาเนตรกัลยามิตรครับสวัสดีครับทั้งสามท่านครับ
สวัสดีครับ
วันนี้รู้สึกยินดีเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับที่เรามีโอกาสได้พูดคุยกันวันนี้แล้วก็เรื่องที่จะคุยกันเนี่ยนะฮะก็เกี่ยวข้องกับเมล็ดพันธุ์ถั่วเขียวที่วางอยู่ตรงหน้าของเรานี่นะฮะก่อนอื่นนะฮะต้องให้ท่านอธิบดีนะครับพูดคุยถึงภาพกว้างๆก่อนช่วยเล่าให้เราฟังครับเกี่ยวกับโครงการนี้การผลิตเมล็ดพันธุ์ถั่วเขียวที่ได้คุณภาพตรงนี้นะฮะเป็นยังไงวัตถุประสงค์ของโครงการเป็นยังไงบ้างครับ
ครับครับ ครับ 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 ขอบคุณมากครับที่ให้โอกาสต้องขออนุญาตเรียนอย่างนี้นะครับ
ครับ
<coughs> วันนี้จะเห็นว่านอกจากผมแล้วจะมีผู้แทนกรมการข้าวผู้แทนกรมวิชาเกษตร เริ่มต้นจากโครงการผลิตเมล็ดพันธุ์ถั่วเขียวเนี่ย
ครับ
มันแค่ไม่ใช่เมล็ดพันธุ์ถั่วเขียวที่จะใช้ในโครงการปกติทั่วไปแต่เป็นโครงการผลิตพันธุ์ถั่วเขียวภายใต้โครงการจัดระบบการปลูกข้าว
อ่า ครับ
ที่รัฐบาลมีวัตถุประสงค์สำคัญคือจะแก้ปัญหาเรื่องการระบาดทำลายของเพลี้ยกระโดดสีน้ำตาล
ฮะ
ซึ่งเริ่มต้นมาตั้งแต่ปีที่ผ่านมานะครับว่าจะมีการลดการใช้พื้นที่ปลูกข้าวมากกว่าเจ็ดแสนไร่
ครับ อืม ฮะ
โดยหาพืชอื่นเข้าไปทดแทน
ครับ
หนึ่งในนั้นก็คือถั่วเขียว
ครับ
ซึ่งมีอีกหลายชนิดพืชนะครับที่จะไปทดแทนเช่นถั่วเหลือง
อืม
ถั่วลิสงหรือแม้แต่ข้าวโพดนะครับรวมทั้งพืชสดหรือพืชสดทั้งหลาย
ครับ ครับ
ประเด็นปัญหาเกิดขึ้นก็คือเนื่องจากเมล็ดพันธุ์ดีที่จำหน่ายอยู่ท้องตลาดเนี่ยมีไม่เพียงพอ
ฮะ
หรือขาดคุณภาพ
ครับ
ขาดการควบคุมคุณภาพอย่างดียิ่งเพราะว่าต้องยอมรับนะครับว่าเมล็ดพันธุ์พืชไร่เนี่ยหลายปีที่ผ่านมาเนี่ยเรามีปัญหาเรื่องการผลิตเมล็ดพันธุ์เพื่อขยายสู่พี่น้องเกษตรกร
ฮะ ครับ
เพราะฉะนั้นภายใต้โครงการภายใต้นโยบายดังกล่าวในทางกระทรวงเกษตรและสหกรณ์จึงได้หารือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องภายในสังกัดกระทรวงเกษตรเพื่อที่จะช่วยเหลือซึ่งกันและกันในการทำผลักดันให้โครงการนี้ผลสำเร็จให้ได้เพียงแต่ว่าเราเข้าไปบริหารจัดการให้สหกรณ์เหล่านั้นเนี่ยมีศักยภาพในการผลิตเมล็ดพันธุ์หรือชั้นเมล็ดพันธุ์คือเมล็ดพืชกับเมล็ดพันธุ์ต่างกันนิดนึงเมล็ดพืชคือผลิตทั่วไปแล้วจำหน่ายไปทำวัตถุประสงค์ในการอุปโภคบริโภคอะไรก็แล้วแต่
ครับ ฮะ
นะครับแต่เมล็ดพันธุ์ที่จะใช้เป็นพันธุ์พืชเนี่ย
ครับ
จะต้องมีการควบคุมดูแลเพราะฉะนั้นผมได้รับนโยบายของกระทรวงเกษตรที่จะให้สหกรณ์เนี่ยเข้าร่วมโครงการภายใต้โครงการนี้ในการผลิตเมล็ดพันธุ์ป้อนเข้าสู่โครงการโดยมีเงื่อนไขว่าจะต้องรับเมล็ดพันธุ์ดีจากกรมวิชาเกษตรจะต้องมีคำแนะนำถูกถูกต้องตามหลักวิชาการจากกรมวิชาเกษตรมา
ครับ ครับ ครับ
แล้วเราใช้ระบบสหกรณ์เข้าไปบริหารจัดการเพื่อตอบสนองโครงการอย่างที่เราเห็นเนี่ย
ครับ
ควรจะเก็บเกี่ยวนะแบบฝักอย่างไรนะเก็บเกี่ยวอายุเมื่อไหร่
อืม ฮะ
แล้วต้องต้องดำเนินการอย่างไรบ้างเพื่อได้คุณภาพดีเนี่ย
ครับ
สิ่งต่างเหล่านี้แหละครับที่ทำให้ผลผลิตดีขึ้น
อืม
ผู้ได้คุณภาพตามที่ต้องการแล้วจึงจะได้ราคาตามมานั้นที่กรมส่งเสริมสหกรณ์เข้ามาดำเนินการโครงการนี้เนี่ยวัตถุประสงค์เราสองอันเท่านั้นคือหนึ่ง แก้ปัญหาเรื่องการขาดแคลนเมล็ดพันธุ์ให้กับโครงการในการที่จะลดการระบาดทำลายของเพลี้ยกระโดดในนาข้าวโดยการลดการทำนาครั้งที่สองลงไปกับอันที่สองคือสร้างคุณภาพของเมล็ดพันธุ์ที่ผลิตผ่านสหกรณ์ว่าเป็นเมล็ดพันธุ์มืออาชีพจริงๆนั่นคือ
ครับ ฮะ ก็คือเหมือนกับว่าเราได้เมล็ดพันธุ์ที่ดี
ครับ
สร้างรายได้ให้กับเกษตรกรได้ทางหนึ่งในช่วงที่เราก็สามารถที่จะจัดตัดวงจรของการระบาดของแมลงศัตรูพืชได้โดยเฉพาะเพลี้ยกระโดดสีน้ำตาล
ครับ ของเพลี้ย ครับผม ในนาข้าวในนาข้าวเพราะเราหวังว่าที่ทับเสลาหรือที่พื้นที่ดอน
ในนาข้าว ครับ
ที่ในช่วงฤดูฝนเนี่ย
ฮะ
สามารถผลิตถั่วเขียวพันธุ์ดี
ครับ
แล้วรวบรวมไว้กรมการข้าวกับกรมวิชาเกษตรกรมเสริมการเกษตรก็จะนำไปให้กับพี่น้องเกษตรกรในฤดูนาปังที่ถึงนี้เพื่อหยุดการทำนาปัง
ครับ
แก้ปัญหาที่จะเป็นแหล่งอาหารให้กับเพี้ยอยู่ตลอดเวลาโดยการเอาถั่วเขียวพันธุ์ดีชั้นคุณภาพที่เราให้สหกรณ์ผลิตนี้เอาไปใช้ในโครงการได้
เพราะฉะนั้นต้องถามท่านอธิบดีต่อนะครับว่าโครงการนี้นะครับเป้าหมายพื้นที่เป้าหมายเนี่ยมีอยู่ส่วนไหนยังไงบ้างครับ
คือจะผลิตสองช่วงคือช่วงต้นฝน
ครับ ฮะ
นะครับห้าจังหวัด
ฮะ
เป้าหมายประมาณห้าร้อยตัน
ครับ
กับปลายฝนอีกสิบจังหวัด
อืม
นะครับรวมเป้าหมายทั้งสิ้น สองพันห้าร้อย ตันรวมแล้วให้ได้ สามพัน ตันเพื่อใช้ในโครงการเพราะฉะนั้นห้าจังหวัดแรกก็จะอยู่ภาคเหนือตอนล่างเนี่ยนะครับตั้งแต่อุทัยธานีนครสวรรค์สุโขทัยแต่แล้วก็กำแพงเพชรย่านนี้นะครับแล้วปลายฝนก็จะไปที่ที่ตากที่สุโขทัยไล่ขึ้นไปรวมเป็นสิบจังหวัด
ครับ ฮะ คือพื้นที่ตรงนี้เหมาะแหละฮะที่ในการจะปลูกถั่วเขียว
พื้นที่ตรงนี้เนี่ยเดิมก็เป็นพืชแหล่งพืชไร่อยู่
ครับ ฮะ
นะครับแต่นี้พี่น้องเกษตรกรเนี่ยก็จะปลูกหลากชนิด ถั่วเขียวถั่วลิสงแม้แต่ฝ้ายนะครับถ้าไปศรีสำโรงไปสุโขทัยไปย่านนี้จะเป็นฝ้ายเดิม
ครับ ฮะ ครับ
แล้วพี่น้องเองก็มีความรู้ความชำนาญเป็นเบื้องต้นแต่ลักษณะผลิตคือผลิตขายเขาเรียกเป็นเกรนเป็นเมล็ดพืช
ฮะ ครับ
เพื่อขายออกไปทำแป้งทำอะไรสารพัดที่จะได้รับการใช้ประโยชน์แต่ครั้งนี้เนี่ยเราต้องการให้พี่น้องเกษตรกรเนี่ยผลิตเป็นซีดคือพันธุ์พืช
ฮะ ครับ
นำไปขายด้วยหนึ่งมีความเหมาะสมพื้นที่
คือขายเป็นพันธุ์พืชเหรอฮะ
ขายเป็นพันธุ์พืชเพราะรอบนี้เนี่ยต้องการให้เกษตรกรมีความรู้ความชำนาญในการผลิตพันธุ์พืช
ครับ ฮะ
คำว่าเมล็ดพันธุ์เนี่ยต้องมีชั้นคุณภาพที่หนึ่งตอบได้ว่าตรงตามสายพันธุ์
ครับ
ตรงได้ยังไงต้องต้องมาจากกรมวิทยาเกษตรเริ่มต้นจากพันธุ์ขยายที่ส่งมา
ครับ
อันที่สองคุณภาพ
ฮะ
นะครับทั้งความงอกทั้งสิ่งเจือปนทั้งความแข็งแรงของเมล็ดพันธุ์
ครับ
สิ่งต่างเหล่านี้แหละครับที่ทางวิชาการจะต้องเข้ามาช่วยดูแล
อืม
เพราะฉะนั้นการใช้ระบบสหกรณ์คือใช้ระบบการจัดการ
ครับ
พัฒนาการผลิตโดยใช้หลักวิชาการเป็นการบูรณาการร่วมกัน
ก็คือหนึ่งก็คือกรมส่งเสริมสหกรณ์หนึ่งนะฮะมีกรมการข้าวแล้วก็กรมวิชาการเกษตรทีนี้นะฮะมาถึงคุณสมมาตรที่มาจาก
ครับ
ครับ
ในส่วนของกรมการข้าวคงจะต้องอธิบายเพิ่มเติมนะครับว่าการวางระบบการจัดการปลูกข้าวเนี่ยนะฮะที่พี่น้องเกษตรกรเนี่ยจะสามารถนำมาใช้มาประยุกต์ใช้ได้โดยใช้การปลูกเมล็ดพันธุ์ดีอย่างถั่วเขียวเนี่ยนะเข้าไปช่วยเนี่ยเป็นยังไงบ้างฮะช่วยขยายความตรงนี้หน่อยฮะ
ครับสำหรับโครงการระบบการปลูกข้าวนะครับใหม่ตามที่ทางท่านอธิบดีกรมส่งเสริมสหกรณ์ได้ได้กล่าวนำไปนะฮะ
ครับ ฮะฮะ
ครับก็จะเป็นการที่เรามีความประสงค์ที่อยากจะให้มีการ
ครับ
ปลูกข้าวเนี่ยนะในปีหนึ่งเนี่ยนะไม่เกินสองครั้งนะครับ
อันนี้เป็นเรื่องปกติอยู่แล้วไหมฮะปีหนึ่งนี่ปลูกสองครั้ง
ครับ แต่นี้ โดยปกติแล้วเนี่ยพื้นที่ในเขตภาคกลางส่วนใหญ่เนี่ยนะ
ครับ ฮะ
อาจจะปลูกกันถึง สองถึงสามครั้งนะ
ครับ
นะ ที่จะทำให้มีการปลูกข้าวแบบต่อเนื่อง
อ่า
ก็จะทำให้เกิดปัญหามากมาย
ครับ
โดยเฉพาะในเรื่องของเพลี้ยกระโดดสีน้ำตาลซึ่งประสบปัญหาอยู่ในขณะนี้นะครับ
อ่า ตรงนี้ทำไมฮะ
ตรงนี้ก็มันจะทำให้ เป็นแหล่งพืชอาหารนะ
คือชาวบ้านอาจจะบอกอย่างนี้ฮะขออภัยฮะคือหมายถึงว่าเออชาวบ้านอาจจะบอกว่าการปลูกเอ่อนาการทำนาข้าวเนี่ยนะฮะก็ปลูกติดติดกันก็จะสามารถมีผลผลิตได้เพิ่มเติมแต่ทีนี้มันมันไปเป็นเป็นสาเหตุยังไงที่ทำให้เกิดการระบาดของแมลงศัตรูพืชเพิ่มขึ้นครับ
ของทาง ครับ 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 ครับเพราะว่ามันเป็นแหล่งอาหารที่ทำให้เพลี้ยกระโดดเนี่ยนะครับโดยเฉพาะเพลี้ยกระโดดสีน้ำตาลเนี่ยนะ
อ๋อ ครับ
มีอาหารอยู่ตลอดเวลา
ฮะฮะ
นะครับก็สามารถที่จะแพร่ขยายแพร่กระจายแล้วในปีที่ผ่านมาเนี่ยนะครับแล้วก็ฤดูที่ผ่านมานี่ก็เกิดการระบาดเกษตรกรก็
ครับ ครับ
เดือดร้อนกันอย่างทั่วหน้านะฮะ
อืม
หลาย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 แห่งนะครับดังนั้นก็มีความจำเป็นนะที่ควรที่ต้องมี
ฮะ
พืชอื่นเนี่ยนะครับซึ่งมาทดแทน
ครับ
อืม
นะครับ
อ๋อ
ที่จะปลูก หลังนา
ครับ
นะครับก่อนที่จะได้มีการทำในฤดูต่อๆไปตอนนี้นะในโครงการก็จะมีพืชตระกูลถั่วนะ
อาฮะ
ซึ่งพืชตระกูลถั่วก็มีผลดีหลายอย่างนะ
ครับ
คือนอกจากจะเป็นการที่จะเพิ่มรายได้แล้ว
อ๋อ ครับ
นะก็ยังเป็นพืชบำรุงดินซึ่งนี้พวกเราก็ได้ทราบกันดีนะ
ช่วยสร้างความอุดมสมบูรณ์ให้กับดิน
ช่วยสร้าง ของดินครับลดการใช้ปุ๋ยลด
อ๋อครับ
ครับ
ต้นทุน
ครับ
ต่างๆในการทำนาในครั้งต่อไปได้
อืม อะฮะ
นะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ที่เป็นวัตถุประสงค์นะของโครงการที่จะให้
ครับ
ให้ให้มีการดำเนินการในเรื่องนี้ขึ้นครับ
แล้วมันจะสามารถที่จะตัดวงจรการระบาดของแมลงศัตรูพืชตรงนี้ได้ ได้ขนาดไหนครับ สมมุติถ้าเรามีการปลูกพืชอื่นแซมไปด้วยในระหว่างปีครับ
ครับอันนี้แน่นอนนะ
ครับ
มันจะทำให้ ในเมื่อไม่มีพืชอาหารนะครับการแพร่ระบาดของ
ครับ
โดยเฉพาะเพลี้ยกระโดดสีน้ำตาลเนี่ยจะลดลงอย่างมากมาย
ครับ ครับ
นะฮะจะเรียกว่าจะตัดวงจรออกไปนะฮะที่สามารถที่จะทำให้ เกษตรกรซึ่งได้เว้นในการปลูกแล้วเนี่ยนะฮะก็จะไม่ประสบปัญหาในเรื่องนี้ในฤดูถัดไปครับ
ครับ ครับ การตัดวงจร
ครับ
ของพวกการระบาดของ เอ่อ แมลงศัตรูพืชลงไปแบบนี้เนี่ยนะครับ แน่นอนก็คือผลผลิตภาพรวมเนี่ยอาจจะ อาจจะ อาจจะลดลงบ้างใช่ไหมครับ
ลดลงบ้าง
หมายถึงว่าการ การปลูกข้าว
ครับ
แต่ว่าถ้าคิดโดยภาพรวมเนี่ย ต้นทุนที่มันต้องสูญเสียไปกับการกำจัดแมลงศัตรูพืชเหล่านี้เนี่ย ถ้าเทียบ เทียบกันแล้วมัน มันจะเป็นยังไง
หลายหลายท้องที่นะถ้าโดนเพลี้ยกระโดดสีน้ำตาลระบาดเข้าไปแล้วนะครับ
เออ
อะฮะ
เสียหายร้อยเปอร์เซ็นต์
พืชเนี่ยนะเสียหายร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
เสียหายร้อยเปอร์เซ็นต์
นะครับเสียหายร้อยเปอร์เซ็นต์นะ
เลย คือคือการระบาดของ ของแมลงชนิดนี้นี่เป็นยังไงครับ หมายถึงว่า คือจะเข้าไปทำลาย ผลผลิตเนี่ยตั้งแต่ช่วงไหนยังไงบ้างครับ
เรียกว่าตั้งแต่ ข้าวที่โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะข้าวที่มีอายุประมาณสี่สิบวันขึ้นไปเนี่ยนะ
ครับ
อันนี้ก็จะเป็นแหล่งอาหารอย่างดีเลยนะที่
อ๋อ
จะทำให้เพลี้ยกระโดดสีน้ำตาลเนี่ยนะครับ
ครับ
เจริญเติบโตแล้วก็ วางไข่แพร่ขยายต่อไปนะครับอันนี้ก็จะทำให้เกิดการระบาดอย่างมากนะฮะ
ครับ ครับ
ครับและโดยเฉพาะพันธุ์ข้าวบางพันธุ์เนี่ยนะ
อืม
ซึ่งไม้ต้านทานนี่จะจะเห็นผลชัดเจนเลยเช่นในปีนี้
ครับ
ใครที่ปลูกข้าวปทุมธานีหนึ่งก็จะประสบปัญหาในเรื่องนี้เป็นอย่างมากครับ
ครับ
ผมขอขยายความของท่านสมมาตรนิดนึงว่า
ครับ
เพลี้ยเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยเข้าได้ตั้งแต่ต้นยังเล็กแต่ระบาดรุนแรงช่วงประมาณตั้งสี่สิบวันเป็นต้นไป
อืม ใช่ครับ
แล้วตลอดอายุเลยข้อที่หนึ่งข้อที่สองความเสียหายถ้าเราคิดความเสียหายเนี่ยในภาพรวมปีที่แล้วรัฐบาลต้องจ่ายเงินมหาศาลเลย
ครับ อืม
เพื่อชดเชยแก้ปัญหาลดการระบาดของเพลี้ยกระโดดทุกรูปแบบส่งผลกระทบทั้งเงินก็เสียหายสิ่งแวดล้อมก็ได้รับผลกระทบจากการใช้สารเคมีสารพัด
ครับ อืม ครับ
หรือสารพัดวิธีการ
ครับ
สิ่งที่เกิดปัญหาตามมาคือพี่น้องเกษตรกรต้องสูญเสียรายได้โอกาสของเงินที่เข้ามาแล้วมาหมุนในระบบเศรษฐกิจเนี่ยยิ่งเสียหายมหาศาลเพียงแต่วันนี้ถ้าตัดระบบการปลูกข้าวได้
ครับ
ช่วงหนึ่งสองสามเดือนเอาพืชตระกูลถั่วไปลง
อืม ครับ
ได้รายได้จากพืชตระกูลถั่วแน่นอนพืชรายได้สูงอยู่แล้วผลผลผลิตวันนี้ราคาดี
ครับ ครับ
อันที่สองผลที่ตามมาคือการใส่ปุ๋ยคืนเข้าไปในนาจะสามารถลดการใช้ปุ๋ยได้มากกว่าครึ่งจากอัตราที่เคยใช้ปกติ
ครับ อืม
ซึ่งตัวนี้นะครับเป็นสิ่งที่ยืนยันได้จากผลงานทางวิชาการ
ครับ
อันที่สอง
ครับ
ถั่วเหลือง เราเคยใช้อยู่ประมาณ หกแสน เจ็ดแสน ตัน
ครับ
วันนี้เกือบสองล้านตัน
ฮะ
ในจำนวนนั้นเนี่ยประเทศไทยผลิตได้ประมาณ สองแสนกว่าตันเอง
ครับ
สิ่งต่างเหล่านี้นะครับมันที่บรรจบกันพอดีที่รัฐบาลโดยทางกระทรวงเกษตรต้องดำเนินการโครงการนี้ เพื่อแก้ปัญหาทั้งการระบาดของเพลี้ยกระโดด
ครับ
แก้ปัญหาการขาดแคลนของพืชต่างๆเหล่านี้ที่ต้องนำเข้า
ครับ
เพิ่มรายได้กับพี่น้องเกษตรกรลดรายจ่ายเรื่องของต้นทุนการผลิตฤดูทำนาต่อไป
ครับเพราะ
นี่คือสิ่งที่เป็นหลักของการทำโครงการ
ถ้าพูดถึงของดีของที่ต้องผ่านการวิเคราะห์วิจัยมาในหลายๆส่วนนะฮะต้องคุยกับกรมวิชาการเกษตรนะฮะท่านผอ.ครับคือการที่เราจะดูว่าเมล็ดพันธุ์ถั่วเขียวเนี่ยจะเป็นพันธุ์ดีหรือพันธุ์ไม่ดีถ้าดูแบบชาวบ้านชาวบ้านเนี่ยนะฮะจะดูได้ยังไงบ้างครับ
วิธีที่จะดูด้วยสายตาเกษตรกรเนี่ยถ้ามองอย่างผิวเผินนะเกษตรกรมวิชาการเกษตรจะเป็นถั่วเขียวผิวมันกับผิวดำอยู่สองอย่าง
ฮะ ครับ
แต่ทั่วไปจะใช้ผิวมันนะฮะอย่างที่ท่านเห็นประเทศที่คุณภาพแย่คือผิวด้าน
อ๋อ
ผิวด้านนี่จะเป็นของทางพม่าเข้ามานะฮะ
ครับ
ซึ่งตัวนี้จะทำให้คุณภาพของอาหารนี่ต่ำลง
ครับ
ราคาก็จะต่ำนะฮะวิธีตรวจสอบง่ายๆของเกษตรกรดูลักษณะภายนอกนะฮะ
อืม ครับ
เราจะดูจากลักษณะผิวนะคะ
ฮะ
คุณภาพของเมล็ดพันธุ์ที่ดีของที่ประเทศไทยเราใช้อยู่ทั้งที่จะให้จะส่งผลกับทางการแปรรูปนะคะ
ครับ
จะเป็นถั่วเขียวผิวมัน
ฮะ
นะคะแล้วก็ผิวดำแต่ส่วนใหญ่จะใช้ผิวมัน
ครับ
<coughs> ถ้าจะเช็คคุณภาพที่ดีอีกแบบหนึ่งก็คือตรวจสอบความงอก
ครับ
นะเพื่อความมั่นใจ
ครับ
วิธีง่ายๆก็คือเกษตรกรอาจจะใช้เศษภาชนะเช่นกระมังขันอะไรก็ได้นะคะหรือกล่องพลาสติก เราใส่นี่ใส่แล้วก็ให้น้ำหมาดๆแล้วเอาเมล็ดถั่วเขียวนั้นใส่สักห้าสิบเมล็ดนะจะวางแบบไหนก็ได้แล้วก็เอากระดาษหนังสือพิมพ์นะปิด
ฮะ ครับ
ประมาณห้าวันเปิดถ้างอกขึ้นมาก็นับนะคะ
ฮะ
ถ้ามีสักสี่สิบขึ้นไปก็เป็นอันว่าใช้ได้ถือว่าประมาณค่ะ
เป็นเมล็ดพันธุ์ดี
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือมีความงอกที่ดี
ครับ
อันนั้นคือสร้างวิธีตรวจสอบง่ายๆนะ
ฮะฮะ
แต่ถ้าหากว่าจะลงให้ลึกอย่างเช่นทางการค้านะคะขณะนี้กรมวิชาการเกษตรได้ก่อตั้งศูนย์วิจัยเมล็ดพันธุ์พืชขึ้นที่พิษณุโลกนะ
ครับ ฮะ
โดยท่านอธิบดีสมชายเนี่ยท่านเป็นอดีตกรมวิชาการเกษตรเนี่ยอธิบดีนะคะท่านได้สนับสนุนเราและอธิบดีคนใหม่ก็สานต่อนะคะ
ครับ ฮะ ครับ
เรามีแหล่งบริการตรวจสอบคุณภาพเมล็ดให้
ฮะ
ทั้งโรคที่ติดกับเมล็ดนะคะเปอร์เซ็นต์ความงอกพร้อมทั้งทางเอ่อเรียกตรวจ
ครับ
ดี เอ็น เอก็ได้ซึ่งเราจะส่งต่อไปยังศูนย์ถ่ายทอดเทคโนโลยีชีวภาพเพื่อจะตรวจว่ามันตรงตามพันธุ์ไหม
ฮะ ครับ ครับ
เรารับบริการนะคะอยู่ที่พิษณุโลกค่ะในเปิดเป็นทางการแล้วนะคะ
เพราะฉะนั้นนะฮะสรุปสุดท้ายเนี่ยนะฮะอยากให้ท่านอธิบดีพูดว่าความคาดหวังของโครงการนี้นะฮะสิ่งที่อยากจะเห็นคืออะไรบ้างครับ
ครับ คือผมอยากจะเห็นสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือการจัดระบบการเกษตรที่ดี
ครับ
โดยการทำนา อย่างมีประสิทธิภาพ
นะฮะ
สมัยโบราณเนี่ยเราเคยทำการเกษตรลักษณะผสมผสานมาตั้งแต่โบราณโบราณ แต่ขออยากจะเรียนว่ากระทรวงเกษตรมีทิศทางชัดเจนว่าเราต้องการลดความสูญเสีย
อืม
ซึ่งเป็นความสูญเสียโดยรวมของประเทศชาติ
ครับ
ในขณะเดียวกันก็ต้องการฝึกให้พี่น้องได้ลงมือทำจริงจากการเป็นผู้ผลิตเมล็ดพันธุ์ดี
อืม ครับ
จากการเป็นผู้จัดระบบการทำนาที่ได้ประสิทธิภาพ การทำอาชีพทุกอาชีพต้องมีการพัฒนา
ครับ
การทำการเกษตรก็ต้องยึดหลักวิชาการในการพัฒนา
ครับ
ตราบใดก็ตามที่ทุกอาชีพไม่มีการพัฒนานั่นคือการล้าหลัง
ครับ
อาชีพเกษตรพัฒนาได้และสามารถอยู่รอดได้ครับ
ครับนั่นก็เป็นข้อสรุปที่ค่อนข้างจะชัดเจนเลยทีเดียวนะฮะเราได้เห็นข้อดีที่ซ่อนอยู่อย่างมากมายนะครับนอกเหนือจากการเผยแพร่ความรู้นอกเหนือจากการ ให้เมล็ดพันธุ์ที่ดีโดยเฉพาะเมล็ดพันธุ์ถั่วเขียวแล้วนะครับยังสามารถช่วยในเรื่องของการลดต้นทุนการผลิตนะครับการตัดวงจรการระบาดของแมลงศัตรูพืชในนาข้าวนะครับรวมไปถึงสามารถการจัดวางระบบการปลูกข้าวให้สอดคล้องกับหลักธรรมชาติและก็หลักวิชาการเกษตรได้นะครับวันนี้ขอบคุณท่านผู้ร่วมรายการทั้งสามท่านนะครับไม่ว่าจะเป็นท่านอธิบดีกรมส่งเสริมสหกรณ์นะครับท่านผู้เชี่ยวชาญจากกรมการข้าวนะครับท่านที่มาจากทางในศูนย์กรมวิชาการเกษตรคุณสมมาตรและก็ผอ.กัลยาขอบคุณมากครับท่านสามท่านครับ
สวัสดีครับ
ท่านผู้ชมครับช่วงนี้เราไปติดตามสาระดีๆในรายการของเราต่อได้เลยครับ
กรมส่งเสริมสหกรณ์เป็นอีกหน่วยงานหนึ่งที่สนับสนุนการดำเนินงานของกลุ่มเกษตรกร โดยเฉพาะอย่างยิ่งการพัฒนาองค์กรกลุ่มเกษตรกรให้เข้มแข็ง จึงได้มีการประชุมเชิงปฏิบัติการคณะกรรมการกลางกลุ่มเกษตรกรขึ้น เพื่อเป็นการเพิ่มพูนความรู้และเป็นกำลังหลักที่สำคัญในการพัฒนาเศรษฐกิจของประเทศต่อไปค่ะ
สิ่งที่ผมอยากเห็นมากของระดับกลุ่มเกษตรกรในการพัฒนาคือว่ากลุ่มเกษตรกรต้องมีพลังต้องมีเอกภาพครับต้องมีทิศทางในการดำเนินการไปในแนวทางเดียวกันปีหน้าสี่ทศวรรษของการกลุ่มเกษตรกรไทยเนี่ยน่าจะต้องมีพลังในการเสนอและขับเคลื่อนการเกษตรของประเทศ
ท่านผู้ชมครับการที่มีหน่วยงานต่างๆหรือว่าบุคคลภายนอกเข้าไปส่งเสริมนะครับให้คำแนะนำปรึกษากับสมาชิกสหกรณ์นั้นนะครับถือว่าไม่ขัดกับหลักการความเป็นอิสระของสหกรณ์ครับแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นจำเป็นจะต้องมีการตรวจสอบคัดกรองข้อมูลต่างๆให้ดีซะก่อนนะครับเพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดกับสมาชิกสหกรณ์ทั่วประเทศนั่นเองนะครับสำหรับท่านผู้ชมนะครับที่มีข้อแนะนำติชมนะครับสามารถส่งเข้ามายังรายการที่ที่อยู่ของเราได้เลยนะครับที่ตู้ปนยี่สิบหกปนสจตุจักรแขวงลาดยาวกรุงเทพหนึ่งศูนย์เก้าศูนย์ศูนย์นะครับหรือที่เว็บไซต์ของเราครับ ดับเบิลยู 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 ดอท ซี พี ดี ดอท จี โอ ดอท ที เอช ครับและทั้งหมดก็คือสหกรณ์ยุคใหม่ก้าวไกลพัฒนานะครับขอบพระคุณสำหรับการติดตามรับชมด้วยนะครับสามารถกลับมาพบกับเราได้อีกครั้งหนึ่งนะครับในวันพุธหน้าตีห้าครึ่งถึงหกโมงเช้าทางช่องสิบเอ็ดส่วนวันนี้ผมและทีมงานลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สหกรณ์ช่วยเป็นหูเป็นตา ดูแลรักษาผลประโยชน์ให้เท่าเทียม ยึดปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง มีคุณธรรมนำทางดังแสงเทียน สังคมไม่เสี่ยง ท้องถิ่นไม่ยากจน สหกรณ์มีความสามัคคี คิดดีทำดีเพื่อวันนี้ประเทศไทย ด้วยสมองและสองมือคนไทย รวมพลังพัฒนาชาติไทย สู่ความยิ่งใหญ่